ฮูหยิน
กู้จิ่วซือ จะเล่นลูกไม้อะไรอีกท่องตำรา10 บทจบหรือยัง
ทำไมฮูหยินไม่เรียกข้าว่าท่านพี่แล้ว ยังโกรธข้าอยู่เหรอ เมื่อก่อนเป็นความผิดข้าข้าควรชดเชยให้เจ้า
ไม่ต้องห่วงท่านตั้งใจก็พอแล้ว
ได้ยังไงกันล่ะ พิธีดื่มสุราต้องชดเชยข้ายังติดค้าง ฮูหยินหนึ่งครั้ง รวมถึงการเข้าหอ ก็อีกครั้งหนึ่ง
เออไม่ต้องแล้ว
ทำไมถึงไม่ต้องล่ะ
ฮะ
เจ้าไม่เต็มใจเหรอ
ข้า
เจ้าวันทั้งวันเอาแต่พร่ำสอนข้าไม่ใช่เหรอว่าเป็นสามีเป็นภรรยาควรต้องทำตัวกันยังไงบ้างอะ ก็การเข้าหอเป็นหน้าที่ของทั้งสามีภรรยานี่ทำไมตอนนี้เจ้าถึง ไม่เต็มใจซะแล้วเลย
ก็เพราะว่า
เพราะเจ้าไม่ได้ชอบข้า เพราะไม่ชอบถึงไม่เต็มใจธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว เจ้ารู้แล้วสินะว่าการถูกบังคับให้ทำเรื่องที่ไม่ชอบมันเป็นยังไงบ้าง
ข้า
ไม่ใช่แค่ข้าที่ทรมานเจ้าไม่ทรมานเหรอหรือชั่วชีวิตเจ้าคิดจะทุ่มเทให้คนอื่นอย่างเดียวเจ้าไม่มีเรื่องที่ตัวเองชอบทำบ้างเหรอ เจ้าไม่คิดบ้างเหรอว่ามันน่าเบื่อจะตาย
แต่ข้าก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ยผู้หญิงเอาอีกแล้วจะบอกว่าชั่วชีวิตของผู้หญิงจะฝากชีวิตไว้กับคนอื่นทำเพื่อคนอื่นไม่ควรมีชีวิตเพื่อตัวเองนี่มันเหลวไหลทั้งนั้น ผู้ชายผู้หญิงอะไรกันพวกเราเป็นคนเหมือนกันทั้งนั้นก็ควรมีเรื่องที่ตัวเองสนใจและไม่ถูกคนรอบข้างครอบงำบ้างสิ เจ้าดูข้าสิข้าเรียนรู้วรยุทธ์ได้ไม่เลวเลยต้องมีวันที่ไปจากครอบครัวไปท่องยุทธภพและไปช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า แล้วเจ้าเหล่าหลิวอี้หรู ปณิธานของเจ้าคืออะไร
ข้า
อย่าบอกนะว่าแต่งงานน่ะหรือคือการบังคับให้สามีตั้งใจเรียนหนังสือได้เป็นฮูหยินตราตั้ง
ข้า
ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้าไม่รักษาคำพูดแต่ข้ากู้จิ๋วซือพูดจามีน้ำหนัก เรื่องหนังสือข้าจะตั้งใจอ่านแทนเจ้า เจ้าอยากเป็นฮูหยินตราตั้งข้าก็จะทำ ข้าเองก็ไม่อยากติดค้างเจ้าตอนหย่ากัน แต่ข้าก็ไม่อยากถูกบังคับด้วย ข้าน่ะเหนื่อยเกินไปแล้วอยากพักผ่อน
กู้จิ่วซือ ไม่ต้องท่องหนังสือแล้ว ท่านกลับไปพักผ่อนเถอะ